原来，我们早已开始这场漫长的相遇。天云彼方，皆是注定。
ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเกม HOK League of King King of Glory ROV จีน HOK แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ เจอกันกับ skin ใหม่นะคะ เป็น skin คู่ฉลองวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วเขาก็เปิดขายแล้วนะคะ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คูปองนะ ซึ่งเป็นราคาในแบบเปิดตัวลดราคาอยู่ลดราคาอยู่นะคะ ราคาเต็มเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คูปองราคาเต็มนะคะ มีส่วนลดให้ด้วยเหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ โอเค นะคะ สวยปะ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นตัวละครของตัวละครอะไร อ๋อ โจ๊กเกอร์ อันนี้เป็น skin ของโจ๊กเกอร์นะคะ โจ๊กเกอร์จีนั่นเองนะคะ ฉ่ำอยู่นะ เรามาดูความฟุ้งฟิ้งของไอ้นี่นะ เห็นปะ ปกฟุ้งฟิ้งด้วยนะ ปกเคลื่อนไหวด้วยนะคะ สวยฉ่ำนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ พันสี่ร้อยก็เก้าร้อยกว่าบาท พันหนึ่ง พันบาทเก้าร้อยกว่าบาทนะคะ skin นี้ สวยนะ ถ้าใครเอ่อ เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าโจ๊กเกอร์เป็น main ของของคุณนะคะแพทว่าก็จะได้อยู่นะ โอเค แล้วคู่นางเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะเออแพทก็จำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปลองดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะคะ มาดูเอฟเฟกต์ skin นะคะ มีเอฟเฟกต์กี่อ่ะกี่เอฟเฟกต์นะคะ นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอฟเฟกต์นะคะสิบเอฟเฟกต์อือฮึ ฉ่ำมากแล้วรู้สึกว่าเหมือนคุณคุณว่าจะ collab กับ ROV ไทยใช่ปะ ใช่ไหม skin นี้จะ collab กับ ROV ไทยหรือหรือ ROV ไทยมี skin นี้อยู่แล้วป้าแพทก็ไม่มั่นใจนะ แต่ก็คุ้นนะ skin นี้เหมือนเป็น skin ของลอเรียหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละป้าแพทก็คุ้นๆอยู่แต่ skin เนี้ยไอ้ skin ปีกๆแบบเนี้ย ใน ROV อะไรแพทก็จำไม่ได้ว่ามันมีหรือยังหรือยังไม่เข้าหรืออะไรแต่รู้สึกว่าคุ้นๆอยู่นะคะเออเห็นเห็นมันเป็นโครงสร้างปีกอะไรแบบเนี้ยก็คิดถึง ROV เลย เพราะว่าส่วนมากไม่ไม่ค่อยได้เห็นแบบ HOK มี skin แบบแนวเนี้ยแนวโมดูโมเดลดูดูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมือน ROV นะ ป้าแพทว่าไม่รู้ถูกไม่รู้ป้าแพทพูดถูกพูดผิดนะคะ แต่ป้าแพทว่ามันต้อง collab กับ ROV แน่ๆดูแลโมเดลแบบเนี้ย HOK ไม่เคยทำไม่ทำไม่ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นทำแบบนี้นะคะไม่ไม่ได้ทรงกราฟิกแบบเนี้ยไม่ใช่ นะคะโอเคมาทดสอบ skin เลยดีกว่านะคะว่าเออจะสวยหรือเปล่านะคะ skin โจ๊กเกอร์นะคะไปเลย โอเคมาแล้วนะคะ ก่อนมาแรกๆเราก็ต้องทำอะไรก่อน ให้นางยืนนิ่งๆก่อน แล้วเราจะรู้ว่ามันจะมีท่าทางอะไรอ่ะนางมาแล้วมาอ่ะอ่ะ มันนั่งได้เหรอ เอ้ย ปีกนั้นนั่งได้เหรอฮัลโหลเดี๋ยวนะ ไอ้ปีกที่นั่งได้แล้วสามารถควบคุมปีกได้เดี๋ยวนี้ป้าแพทคิดถึงอะไรรู้ปะ ไอ้นั่นอะฮีโร่ไอ Hero Academia ไอ้ฮอกฮอกอายไอ้ไอ้ไอ้ที่มันสามารถบังคับปีกมาได้อิสระไอ้ปีกเหล็กปีกเหล็กกล้าอะไรของมันอะนี่แบบนี้เลยเนี่ย สั่งปีกได้นี้เลย สั่งปีกได้นี้เลย เออเออเออช่ำช่ำช่ำเออ
关于记忆的新发现，
โอเค งั้นไหนขอเดินซิขอเดินหน่อยว่าเอฟเฟกต์เดินอะมีไหมนะคะ
值得命名为生物叠加效应。
มีไหมมีไหม เดินเดินไปแล้วก็อ่ะบินอ่ะบินได้เออหลังๆนี่บินฉ่ำเนาะมีปีกเดียวก็บินนะได้ข่าวว่าแบบตรงตรงตอน teaser ตอนแบบอ่า intro อะค่ะคุณคือแบบ
是宇宙之初的同一场爆炸，
เห็นผู้ดีไงเห็นผู้แบบผู้ปีกหายแล้วก็แบบเออบริจาคปีกอีกข้างนึงให้ผู้อะไรเงี้ย
构成了我们的相似性。
เรียนเวอร์ไม่ได้สวยอย่าหล่อนอะไรมาบริจาคปีกให้ผู้อยู่นั่นเอ้ย ไม่คุยด้วยหน่อยนะคะไอ้พวกเปย์ผู้อ่ะอุ๊ย โอเคมาดูตีธรรมดาดีกว่านะคะพูดเยอะเดี๋ยวก็วุ่นวายชีวิต
思念和距离不需要因果联系。
อ่า อ่ายิงแบบนี้นะคะอ่า passive ของตัวนี้คือเหมือนยิงสองครั้งแล้วจะยิงอีกเป็นเป็นเป็นเบิ้ลติง double นะคะยิงไปแล้วก็ยิง double เห็นไหมอืม โอเคยิงคนสิมี stack อะไรไหมอ่ะฮะ ตีธรรมดานะคะโอเคโอเค ก็ได้แค่เนี้ยนะคะเออได้แค่เนี้ย โอเคดู skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่ง เมื่อกี้มีปีกสีฟ้าด้วยเหรอ อันนั้นนั่นปีกสีฟ้าของผู้ชายเธอเอามาจากไหนฮะอ๋อมันอยู่ที่ใจใช่ไหมผู้ชายอยู่ที่ใจใช่ไหม ในไอ้มีปีกสีฟ้าโผล่มาด้วยแน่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  อันนั้นแน่แน่แน่เมื่อกี้เห็นมีปีกเดียวยีหล่อน อย่ามาเยอะ เอออย่ามาเยอะเออมีปีกเดียวอยู่แต่เมื่อกี้เห็นนะเออ
洞穿星云。
เออผู้ชายมันอยู่ในใจไงเราสามารถแบบเรียกปีกกลับคืนมาได้เพราะแบบผู้ชายอยู่ในใจเราอะไรเงี้ย
思念和距离不需要因果联系。
หมิ่นมีมีความรัก โอเคนะคะทุกคนก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะมาดู skill สองนะ skill สองก็จะเป็นอมตะใช่ไหมอุ้ยบินบินแล้วฉ่ำอุ้ยบินฉ่ำมากเลยอะ เวอร์ถ้าบินคือแบบเอามือแบบเวอร์ โอเค skill สองค่ะ
是宇宙之初的同一场爆炸，构成了我们的相似性。
อ๋อ เพิ่มความเร็วแล้วก็อมตะกายภาพนะ skill สองอะ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเนาะ กองกองแก๊งตามภาษาอูบินแล้ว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 ฉ่ำบินแล้วฉ่ำเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อมตะกายภาพ
玫瑰星云，
แค่นี้เหรอ โอ้ยแค่นี้จริงๆเหรอทำไม
表现与绝对的不统一物质。
skin มันดูแบบ เนาะก็ skill มันก็ไม่เท่าไหร่อะ skin มันก็คงจะเป็นเหมือน skill อะไร skill มันไม่ค่อยหวือหวาแล้วเกมเนี้ยโจ๊กเกอร์ค่ะมาดู ulti กันเลยดีกว่าค่ะ ulti
所谓默契，如影随形。
อุ้ย อุ้ยว่าไม่ได้นะคะ ulti ว่าไม่ได้นะคะเวอร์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 นะคะเออ เออแบบทิ้งแบบ stand ไว้แบบ stand เอ้ยอะไรวะ
评价展开。
stand เออทิ้ง stand ไว้ว่ะเออช่ำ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  stand รูปอะไรอ่ะ ผู้ชายโอ้โห เบื่อวะ อะไรแล้วก็ผู้ชายสมองมันแต่ผู้ชายเหรอเธอ ตื่นจ้ะชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่ผู้ชายนะ
思念和距离不需要因果联系。
ไอ้สไอ้ไอ้ปีกก็สลับปีกให้ผู้ชายก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะไอ้ skill หนึ่งเนี่ยแบบมีปีกงอกออกมาเนี่ยที่ครั้งที่ปีกเอาให้ผู้ชายแล้วอ่ะเขาไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครั้งนี้ ปีก skill หนึ่งอยู่ในใจครั้งนี้ ulti เอาผู้ชายมาเป็นตัวเลย ก็คือสามารถเรียกผู้ชายมาเป็น stand แบบแบบนี้เลยเหรอ
没有注定的结局，只有放弥补的勇气。
อ๋อแบบนี้เลยเหรอ อ๋อคือรักกันมาก อ๋อ อ๋อเหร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 อ เออ อืมฉ่ำเนาะอยากดูจังเลยว่าถ้าตายแล้วผู้ชายจะมาดูแลเธอไหมมาดูท่าตายนางดีกว่าค่ะฉันหมั่นไส้แล้วรีบๆจบตัวนี้ฉันไปหาดูตัวผู้ชายต่อ
违背心灵，表象与实质的不统一物质。
โอเคค่ะมาดูมาดูท่าตายนางนะคะ
You have been slain.
อ่ะ ตายก็ตายคนเดียวไม่เห็นมีผู้ชายมาช่วยอบกอดอะไรเลยอย่ามาตลกไข่ขำอะดิอะดิ
生命在场两个世界的裂隙。
ไหนมีผู้ชายไม่ได้ดูดูมีผู้ชายมาอบกอดอะไรหรือเปล่าไหนดูซิฮัลโหล เนี่ย ก็ตายคนเดียวไม่เห็นมีผู้ชายมาพักเนาะหญิงคนจะรักตัวเองไปเอาปีกจากผู้ชายคืนมาแล้วเธอก็บินสวยๆไปแบบไปยั่วๆบดๆไปเออ
那些未曾遗忘的时间里，
เออฉันละเบื่อหน่ายจริงเลยโอเคมาดู ulti กันเลยดิเออไม่ใช่
头顶的星系
ulti กดไปแล้วดิ
始终闪耀。
มาดูอ่าเขาเรียกว่า warp เอฟเฟกต์ warp กันเลยดีกว่าค่ะเอฟเฟกต์ warp ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปล่ะ มันโดนเพิ่นเออได้เห็นไหมสุดท้ายผู้ชายก็บินหนีจากเธอไปแต่นางไม่สวย เออคนเขาสวยเขาไม่ต้องมาเปย์ผู้หรอกไม่ต้องมาเสียสละปีกให้ผู้หรอกอะไรความรงความรักบูชาไปเถอะอะพอพูดแล้วก็จะมานั่งลอยหน้าลอยตาตีลังกาเล่นปีกอือหือพูดแล้วอยากกระโดดตบล็อกอีกก็
思念和距离不需要因果联系。
อืมหมั่นไส้ดูดูแอปแอปดูดิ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 ผู้ชายก็มาแอปไปช่วยผู้ชายช่วยแค่นี้ทำเป็นรักเขาทำเป็นหลงเขาดูดูผู้ชายพาไปไหนพาไปปุ๊บแล้วเขาก็หนีเธอไปเหมือนเดิมเธอน่ะมันโนบลอืม ลมสีกุดหงิดหมิ่นความรักไปดูแบบปังๆยุ่ยๆหมด skill เน้นๆไม่ต้องมีเสียงประแพทพูดไม่อยากพูดแล้วเหนื่อยไป
是宇宙之初的同一场爆炸，构成了我们的相似性。所谓默契，如影随形。新起点，新世界。
โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ skin โจ๊กเกอร์นะคะเป็น skin คู่รักวาเลนไทน์นะคะจริงๆแพทพูดไปเนี่ยแพทก็ไม่ได้อิจฉาหรอกค่ะคุณคนมีความรักความรักก็ไม่อิจฉาหรอกวันวาเลนไทน์คือวันธรรมดาวันปกติสำหรับแพทนั่นแหละค่ะเออไอพวกที่แบบ
思念和距离不需要因果联系。
skin ก็ได้แค่นั้นแหละค่ะคุณ ไม่อิจฉาเลยค่ะพูดอะไรไม่อิจฉาค่ะเจอกันค่ะคลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมีอีก skin หนึ่งคือ skin ผู้ชายเดี๋ยวเราดูผู้ชายดูผู้ชายจะมีอ่า reaction ยังไงนะคะที่ได้ปีกจากผู้หญิงไปแบบเออโดน ผู้หญิงเปย์อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากพูดด้วยไม่อยากคุยด้วยหรอกพวกที่ชอบเปย์คนอื่นหรือไม่คุยกับคนแบบซื้อกินอะไรอย่างเงี้ย โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ฝากติดตาม Facebook ป้าแพทด้วยนะคะ ชื่อว่าป้าแพท ซี เอส ก็ฝากติดตาม YouTube YouTube ชื่อว่าป้าแพทนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะ TikTok ชื่อว่าป้าแพท ซี เอช เหมือนกันนะคะ สามารถพิมพ์ค้นหาได้ละนะจ๊ะ ก็ใครที่อยากสนับสนุนป้าแพทนะคะ ฝากกดลิงก์ซื้อของ Shopee หรือ lazada นะคะ ผ่านลิงก์ป้าแพทด้วยนะคะ จริงป้าแพทก็มีอ่าอ่า affiliate ขายของกับอ่า TikTok ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ร้านป้าแพทได้เลยนะคะ TikTok ป้าแพท ซี เอช นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลย ขอบคุณเพื่อนมากเลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่รู้จะพูดขอบคุณอะไรแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามด้วยถ้าชอบ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย หงุดหงิด โมโห พอพูดแล้วก็ทำเป็นนั่งแคะขี้เล็บดูมือดูมา ไม่ได้สวนหรอกจ้ะ ไม่ได้อิจฉาหรอกนะ พูดดี ไม่อิจฉา